ว้าว โอ้โห โอ้โห
เรายังไม่ตายนะ
อุ้ยต้องไปได้ไงอ่ะ อุ้ยเธอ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 จะตายแล้วเธอตายแล้ว โอ้ my god
Oh my god
มันจะตายเออ
เธอเร็ว
โอ้ my god ไอ้ยอ
เรากระโดดจนเราจะกระโดดพลาดอยู่แล้วนะ
ไอ้ยอ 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 ไอ้ย
เราเกือบตายอ่ะ
ไอ้ยอ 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 เธอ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 เราแล้วก็ผ่าน
เราผ่านแล้วเย้ โอ้โห
อ่ะเธอเธอเธออยู่ฝั่งนั้นเลยแล้วก็อย่าอยู่ฝั่ง
แป๊บนึงเดี๋ยวเรา save ก่อน
มาฮึบ ฮึบ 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 เกือบตายแล้วเกือบตาย
มันติดอะหัวมันติดอะ
มันติดเหรอ
ใช่หัวเราติด
หัวเราก็จะติดนะแต่ของ
เกลสลับฝั่งกัน
ของเราไม่ติดนะ
สลับฝั่งกัน
ได้ วิเกือบตาย
อ้าวยังไม่โกรธเหรอ
อะไรอะไร
ฮะ ฮะ
มันต้องรอให้มันหายก่อน
เอาเอา
เธอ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 ไม่ทันแล้ว ไม่ทันแล้วค่ะ
ไป
เนี่ย ฮึบ
ฮึบ ฮึบ
เรากลัวตายแล้วกลัวตายแล้วจะโดนได้ไหม
ฮึบ
ว้าว
ฮึบ
อุ้ย
หัวเกือบติดอะ
ไอ้นั่นแหละที่หัวมันจะติดอ่ะ
เราตกอะ
เอ้าเรา save แล้วอ่ะ
แต่เราตกแล้วอะตกอีกแล้วอะ เธอสลับฝั่งกับเราหน่อย
อีกแล้วเหรอ อีกแล้วเหรอ
ถ้าเราไม่เราผิดฝั่งไหนเราก็จะเปลี่ยนฝั่งไปเรื่อย
เพราะเมื่อกี้เรากระโดดก่อนคือเกือบตายอ่ะ แล้วไม่สนแล้วแล้วก็จะรีบเหมือนเดิมอ่ะ
ๆแต่เราตก แต่เราตกไง
อุ้ยตกจริงตกจริงตกจริง
เราผ่านแล้วนะ เราผ่านแล้วนะ
โอเค มันโดดข้ามได้
ขอไปฝั่งนี้แล้วกัน
เอ้าแล้วก็อุตส่าห์เดินมา เก็บตาย
คือแบบเราไม่ได้เหยียบไอ้สี่เหลี่ยมกลมๆเลยอะ
ไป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  อู้
เกือบเกือบตกเมื่อกี้
เธอไปแล้ว
ตก
เธออย่าโดดข้ามสิอย่าโดดข้าม พยายามอย่ากระโดดข้าม เอาใหม่ เออเราต้องรีบก่อนที่เราจะตายอ่ะ
ไอ้ตรงนั้นแหละที่มันยาก
เธอไปไปสิไป เธอไป เธอเธอ เธอรอตาหน้า
ก็เราตายแล้ว
รอตาหน้าไปเล่นตาหน้าเหรอ เว้ยเราไม่ได้หมายความอย่างนั้น
อ้าวเราตกลงมา
โอ้
เราตกจากสีเหลืองลงมา
ย
เขียวอยู่ไหนอะ
เฮ้ยนี่เฮ้ยเราสลับฝั่งกันไหมเพราะเราอยู่ฝั่งนั้นไม่
ได้เลย
work นะ เธอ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 อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
หยุดกัน โอเค
ก็เลย พออย่ารีบนะรอรอให้มันเกิดมาก่อน กระโดดกระโดดกดปุ่ม แล้วเราก็ไป เธอระวังนะ มันยากตรงไหนไม่เข้าใจ
มันยากตรงที่ฉันมองไม่เห็นว่ามันใสอะดิฉันมองขุ่นหมดเลย
พร้อมนะ
อืม
เธอมามามาไปสิไป
อย่ากระทืบเท้าสิเราตกใจ เออเราขอแวนนี้แล้วกัน
มาแล้วแล้วว้ายโอ้ my god
ว้า ยว้ายตาย ขอเลือกฝั่งนี้บ้างเนี่ย
ไหนดิ
ว้ายว้ายตาย
โอ้ โหฝั่งเธอง่ายจังอะ ฝั่งเธอง่ายจังอะ เธอเธออยากอยู่ฝั่งไหน
อยากอยู่ฝั่งเนี้ยแหละที่เราตายเลยแหละ
โอ้โห
ฝั่งเธอมันยากเกินเรา
โอ้ยากตรงไหนเนี่ยเราไปได้ด้วย
แต่เราไปไม่ได้เราตายอีกแล้ว
ว้าวเฮือแล้วเราจะกระโดดทำไม เอาจริงมันไม่ควรกระโดดแต่เรากระโดดไง คือเกือบ
เรากระโดดก่อนเส้น
รอดแล้ว
เราเลยเหยียบเส้นเต็มๆ
ตอนนี้หกโมงครึ่งแล้วนะ
ไม่เป็นไรหรอก
สุขเจอเด้ครับสุขเจอสุขใจหลายครับนี่ครับ
ว้าว อีตรงสุดท้ายเลยห้ามกระโดดห้าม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 เฮ้ย โทรแล้วผ่านแล้วนะ
ฮะ เรายังตายอยู่เลย
เรารออยู่
ไหนเราลองไปฝั่งเธอบ้างสิ
โอ้ยจะมาทำไม มาเดี๋ยวเราเล่นให้
เอาไป
ไหนมาดู
เราอุตส่าห์ขยายเออเออเออ
โอ้โหโอ้โห
มันผิดตรงนี้แหละที่ฉันตายตรงนี้แหละ
เฮ้ย ว้าว
ฉันว่าฝั่งฉันก็ยากเหมือนกันนะ
ใครใครต้องกดปุ่มก่อนเนี่ย กดปุ่ม กด
กดไม่ติด
ไม่เธอต้องใช้มือกด ไปไปไป
ไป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 ถึงถึงเออ
ไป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  อาหา
ฉันไม่เคยเล่นมาถึงด่านนี้นะ
ฮะใครจะโดด
ขอโดดแล้วกัน
ขอได้ไหม อ้าว ขอขอขอแล้วขอแล้วขออ้าว
<laughs>
เธอจะขึ้นไปไม่ได้ เขาจะมีคนเดียวเท่านั้น อืมอืมกดเรือไปไหนกดเรือไปไหน กดเรือไปไหน ประกันประกัน เปิดประตูให้หน่อยยาขึ้นมาแล้ว เธอเรารู้เก้าสี่สามห้าเก้าสี่สามห้า
เธอ save ยัง เธอไม่ใส่อะไรอะเกล
ห้า อะไรเหรอ
เธอดูนะ
โอ้ยดูฉันใส่ซะก่อน มันมีที่เรเซ็ตไม่ไม่ไม่
เอ้า เข้ามาสิ
เราไม่อยากใส่อ่ะ
เราคิดว่าเราอยากใส่
อ่ะเดี๋ยวเราอันนี้
อืมกด กด
เออ สงสารคนข้างล่างบ้างนะ สงสารบ้างนะฮะ
ไปข้างบนชิวๆ
สงสารว่า
คนข้างๆรีบๆมาสิ
เก้าสี่สามห้า
คนข้างล่างรีบๆหน่อย
โอ๊ยรอก่อนสิ
คนข้างบนใส่หน้ากากแปะ
คนข้างล่างตายแล้วหน้ากากหาย
เอ้างั้นอยากตายบ้างอ่ะ
ไม่ได้เธอเลยอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเขาไม่ตายละเดี๋ยวจะตาย
ไม่ตายตาหน้าก็ได้ โอ๊ย
โอ้ยเธอเธอเธอไปก่อนเลยเธอไปก่อนเลย ไปให้ได้ก็แล้วกัน ว้าว
เราถึงแล้วนะ
ว้าว อุ้ย อุ้ยเออ
เลเซอร์นี้มันเร็วไปเลยเนี่ย